ยาโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mister Love นะ เอ่อ ตอนนี้มีอัปเดตมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นเพิ่มจาก เออเขาเขาเรียกอีกอย่างนะ บทปะ เดี๋ยวดูก่อน อ้าวยังไม่เพิ่มเหรอ อุ้ยเพิ่มแล้วนี่ไง <laughs> จากสิบ เอ่อ จากมันมาค้างที่บทที่สิบใช่ไหมรอบที่แล้วอ่ะ มันก็ต่อมาประมาณสี่บทนะคะ ถึงบทที่สิบเอ็ดหาสิบสี่นะ ก็เล่นกันไปจ้ายาวๆไปโลด ใครที่ดองหัวใจก็น่าจะจานจัดไปโลด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดอย่างดี อ๋อ เดี๋ยวมาสุ่มกับมาดูนะคะว่ามันมีอะไรเพิ่มมาใหม่หรือเปล่า มาอันแรกที่ไอ้นั่นก็คือหลายอย่างอยู่นะ กิฟต์อันนี้ปะที่เพิ่ม เดี๋ยวดูก่อน รู้สึกว่านี่ อันนี้มันเพิ่มเข้ามาใหม่ มันคือหิน หินดาวห้วงเวลา อันนี้คือเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ น่าจะมาใช้กับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูจำกัดเวลาแป๊บนึง อ๋อ นี่ไง จำกัดเวลาเป็นแพ็คยี่ เป็นแพ็คสิบบาท อยู่เคียงข้างเธอ อันนี้ก็อัพมาตั้งก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทดสอบจิตใจข่าวเมืองเดทเหมือนเดิม ดันเจียวเหมือนเดิม อันนี้เข้ามาใหม่ อันนี้เข้ามาใหม่นะคะ ไม่รู้มันเล่นยังไงเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ใช่ไหม นี่ไง เดี๋ยวดูซิ อ๋อ จะเป็นทองเหรอ อุ้ยเซตทอง ทองทั้งนั้นเลย พวกเธอทอง ทอง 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 แล้วก็ทอง ทอง ดันเจียนลูเซียนนะคะ ดันเจียนลูเซียน อ๋อ ดันเจียนลูเซียนสิบครั้ง โอเค เป็น quest แล้วก็เพชรขอพรหนึ่งครั้งนะคะ ดันเจียนกิโล ผ่านด่านสองครั้ง อือฮึ ลงชื่อ ลงไปยังวะ ยัง เอ้ย ไม่ใช่ ลงชื่อไม่อยู่ตรงนี้ ลงชื่ออยู่ตรงนี้ นี่ไง ท่าดา ดองเพชรช่วงเมื่อกี้มานะคะ ดองแบบดองหนักมาก ลงชื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็อันนี้ล่ะ ขอพรทองสามครั้งเหรอ เฮ้ย มันก็ไม่ยากนะ เฮ้ย ลูเซียนแค่สองครั้งเอง คนละสองครั้งใช่ไหม โอเค เริ่มจากลูเซียนก่อนแล้วกันนะคะ ลูเซียนนี่เราไอ้นั่นมาถึงบทที่สี่ บทที่ห้าถึงจะเป็นไอ้นี่ใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวเอาแบบเบาๆก่อนแล้วกัน หนึ่ง เอาทีละอันเปลือง <laughs> ทำเยอะเปลือง เดี๋ยวมันจะไม่พอไง เออ สองอ่ะ สองละ แล้วก็ ดันเจียน วิกเตอร์ dungeon วิกเตอร์ตัวนี้เราทำหรือยังวะ ยังหนึ่ง สอง โอเค แล้วก็ dungeon คิโลคิโลก็สองนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เลยของคิโลอะ เอส อาร์ ของคิโลไหมยังไม่ได้ แต่ว่าของลูเซียนได้ไปแล้ว เอส อาร์ ของลูเซียนได้ไปแล้ว ไหนดูสิ นี่ไง เหลือของทองขอพรกับเพชรขอพรนะคะ เดี๋ยวไปเพชรขอพร อุ้ยเก้าใบแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำรอบนั่นดีกว่า เดี๋ยวไปหาใบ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 ไอ้นี่มาอีกใบหนึ่ง น่าจะหาได้จากไอ้นั่นแหละ เออ ไอ้นั่นแหละ แล้วก็เป็นทองขอพรเนาะ อืดอืดอหย่างอืดอืดวะ จริง เราขอไอ้นี่เลยก็ได้นี่ไง เพราะว่าเหรียญเราเยอะ <laughs> เหรียญเราเยอะไงเออ จัดไปโหลด อุ้ยฮิโร่มาใหม่ เนี่ยแหละ ได้แบบก้องแก้งเกลือเกย จากที่เราใช้ทองไปเมื่อกี้เราก็จะได้เพชร เอ้ย เราก็จะได้ทองกลับคืนมา ก็คุ้มอยู่เด้อ อันสุดท้ายได้ตั้งเจ็ดหมื่นแน่ เออ เดี๋ยวมีจุดไอเราไอ้นี่อย่างวะ เฮ้ย อย่าเห่าสิลูก ของเอ้ย เดี๋ยว ของวิกเตอร์เหรอ เอ๊ะ โอ้ย เอส อาร์ ของวิกเตอร์ เกิน เอส อาร์ ของของเฮียแกแหละ อ๋อ อันนี้เป็นของเฮียแกเหรอ อุ๊ย เฮีย เฮียก็แพงอยู่เด้อ สิบเอ็ดเพชรอ่ะเฮีย <laughs> ตอนตอนแต่เอียงวะ ตอนกาวินยังใช้แค่หนึ่งเองอะ เฮียมาแบบโคตรเยอะเลยอะเธอ เดี๋ยวนะ ร้านดาว ดาวซื้ออย่างไม่ได้เลย โอ้โหเฮีย เฮีย เฮียแพงแพงอะเฮีย แล้วชิ้นส่วนเฮียก็แบบนะ <gasps> ออกยากด้วย เมื่อกี้ใช้ไปตั้งสองอัน เฮียไม่ออกให้เลยนะคะ จังหวะนี้ อืม เฮียงกจังอะ <laughs> ล้อเล่นนะเฮีย อย่าเพิ่งน้อยใจ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใบ เดี๋ยวให้นี่ก่อน บทที่เก้า เดี๋ยวนะ บทที่เก้าเราเพิ่งมาด่านที่หกเนี่ยว่ะ เดี๋ยวจะเล่นบทที่เก้าให้จบก่อนนะคะ จะเอาไอ้นี่ จะเอาไอ้นี่ไปหมุน โอเค เล่นก่อน นี่ เกมนี้ชอบตรงนี้ มันเหมือนเขาโทรเข้ามาหาเราจริงๆอะ เออ
そっか。
帰っちゃったんだ。
รู้สึกว่าตั้งแต่
お見舞いに行こうと思ってたのに。
บทที่แล้วมาจนถึงบทที่เก้าเนี่ย มันมีแต่เรื่องคิโร่อะ มันจะเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น part เป็น part ไปปะ มันมีช่วงหนึ่งที่แบบเรื่องของกาวิน แล้วก็มีช่วงหนึ่งเป็นเรื่องของลูเซียนนะคะ
君が謝ることじゃないよ。
ตอนนี้ก็คิโร่จ้ะ
君を守ることもできないで。
มีแต่คิโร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 ่
何が男だ。本当は今日、君を病院まで送った後も、付き添って一緒にいたかったんだけど、
เรา เล่นแบบ ไม่ได้อ่านในเรื่อง
撮影の予定が入っちゃってたから、
ตั้งแต่ตอนที่เจ็ด
そばにいられなくてさ。
ก็เล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คือจะเล่นให้มันครบแล้วจะมาฟังเนื้อเรื่องแบบเหมือนเหมือนดูหนังอะเออเหมือนดูหนังหรือดูแม่อะเออดูดูแต่เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องไปแล้วว่าอย่างนั้นก็น่าจะฟินดีเหมือนกันนะ <laughs> ยังไงก็หลงเสียงของลูเซียนเหมือนเดิมอะ
最近は仕事は忙しい？
คือลูเซียนนี่ไม่ได้เป็นเมนเพราะอะไรเป็นเมนเพราะเสียงภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือแบบนุ่มเกิน
僕への謝礼の件は考えてくれたの？
เสียงแบบ ดูดิ ฟังเสียง ฟังเสียงพี่แกดิ
ごまかそうとしても無駄だよ。
อืม เสียงแบบยังไงไม่รู้อ่ะ
君が手料理を振る舞ってくれるなら考えてみてもいいかな。
เห็นไหม คือแบบเสียงลูเซียนนี่คือแบบไม่รู้ดิเราชอบเสียงลูเซียนว่ะ
実は研究が
<laughs> ใครเป็นเมนลูเซียนบ้าง
つまりさ、僕と一緒にピクニック。
พี่แกเหมือนร้ายลึกนะ ลูเซียนเนี่ย
君が何も思いつかないって言うなら、
แต่ว่า ที่แบบ
僕から提案させてもらおうかと思ったんだけど、心配しなくていいよ。そんな遠くに行くわけじゃないから。
ไอ้นั่นก็ กาวิน กาวินเป็นผู้ชายที่ปากแข็งมาก
日帰りで行ける？
คือแบบปากไม่ตรงกับใจอ่ะ อืม กาวินก็น่ารัก วิกเตอร์ก็แบบนะ
楽しみだね。
เลือกไม่ถูกแล้วจริงๆ ไม่ผ่านอ่ะทุกคน เหลืออันเดียวเองอ่ะ เนี่ย เหลือเดียวเองอ่ะ เหลือนิดเดียวเองอ่ะ คะแนนเพิ่มอัพอะไรก็ยังเพิ่มไม่ได้นะคะ อดเลยอ่ะ อดใบนี้เลยอ่ะ จบเยี่ยว ช่างเหอะช่างมันก่อน ช่างก่อน ช่างก่อน เดี๋ยวมาดูในจดหมายก่อนดีกว่า ก่อนหน้านี้รับไอ้ นั่นไปแล้วนะคะ ไอ้เพชรเพชร นี่ อุ้ย อุ้ย อยู่นี่สิมัน กูไปหาเพื่อ ไม่เหลือเรื่องเลยนะคะ จังหวะนี้ นี่ได้เพชรมาอื้อเลยจ้า ซื้อเอาก็ได้โว้ย อือเอาสิ เอาสิ ปฏิโทล่ะ เออ นี่ของเวลาเมื่อกี้รับมาจากจดหมายที่จีเขาให้มาตอนอัปเดตนะคะ ชวบได้ชิ้นส่วนมาหนึ่งอันจ้า เห็นชัดเจนเลยเมื่อกี้ ชิ้นส่วน นี่ไง แต่เธอได้เป็นชิ้นส่วนมา ไอเราก็จะนึกว่าจะได้แต่ชิ้นส่วนชิ้นส่วนที่ไหนได้ มันไม่ได้ได้ทุกวัน ไม่ได้ได้ทุกครั้งที่เราสุ่ม มันจะสุ่มเอาว่า แล้วแต่ดวงว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ยังไม่ต้องใช้ไม่ต้องหรอก มา เราจะมาทำการฟาร์มต่อ <laughs> เพื่อ ดันเจียนยังไม่มีใครผ่านสักคนเลยครับ เวลห้าสิบหกแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังกองแก๊งอยู่เลยนะคะ จังหวะนี้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย ยังคงแบบกองแก๊งอยู่ เดี๋ยวมาดูการ์ดก่อน การ์ดก็คนที่แบกทีมก็คือเป็นการ์ดของลูเซียนนะคะ ซึ่งอัพเวลมาเยอะพอสมควรแล้ว แล้วก็อัพไอ้นี่มา เอ่อ ห้าดาวใช่ไหม แล้วก็พัฒนามิตรภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูการ์ดตอนตอน อันนี้เดี๋ยวไม่ใช่ ก่อนพัฒนาแล้วก็พัฒนาแล้วนะคะ แล้วก็พัฒนาอันนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นการ์ดของคิโลคิโลก็เรียบร้อยตัน ที่เหลือก็อันนี้นะคะ อัพอันนี้ อัพอันนี้ได้ถึงจะอัพอันนี้ได้นะคะ เพราะว่ารออัพอยู่แล้วนะ ก็ต้องหาวิธีหาอันนี้ให้พอนะ ส่วนตัวนี้ก็โอ้โหนำโด่งไปแล้วจ้า ไกลกว่า เอส อาร์ กูอีก เอ้ย ไกลกว่า เอส อาร์ อีก <laughs> แต่ก็ใช้แบกทีมได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ เออ ใช้แบกทีมมาจนแบบ เนี่ย คือพวกเอหนึ่งมาถึงเจ็ดเนี่ย เจ็ดแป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 ดเนี่ย อืม ก็สามดาวหมดแล้ว เก้าก็สามดาวปะ ใช่ปะ เก้ายังเหลือแค่อันเดียวเองนะคะ เนี่ย ใช้แบกมาทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้คุยกับกาวินเลยอะ คิโร่นี่นำโด่งไปแล้ว ลูเซียนก็เช่นกันนะคะ ส่วนไอ้กาวินนี่ยังยังไม่ได้คุยวันนี้ วันนี้ไว้ค่อยคุยนะคะ วันนี้ไม่ว่างค่ะ <laughs> ไม่ว่างคุยค่ะวันนี้ ไว้ค่อยคุยกัน เอ้ย ไว้ค่อยคุย เอ้ย คุยกัน โอ้ยลิ้นพันจบแล้ว อ่า ดันเจียนถ่ายภาพ เดินเล่นในเมือง รู้สึกว่าเดินเล่นในเมือง ปล่อยทิ้งบอทไว้เมื่อคืน เอ้ย ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อเช้า ปล่อยทิ้งบอทไว้เมื่อเช้านะคะ เราจะปล่อยทิ้งแบบตื่นมาแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งเล่นทิ้งมาตื่นมาอีกทีก็โอ้โห พอดี พอดีเลยนะฮะ โอเค นั่นเจนฮีโร่ ตัวนี้ มิตรภาพผ่านไปก็ยังไม่ได้นั่นทดสอบจิตใจก็ยังไม่ นี่นี่ ละลายให้หมด แล้วก็ดันเจียนถ่ายภาพ ดันเจียนถ่ายภาพ เดี๋ยวนะ ทดสอบจิตใจยังไม่ได้ทดสอบเลย ก็กดไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ายังขี้เกียจมาเล่นอยู่นะ ถึงยอดขายนี่แพ้ทางตลอดจ้า แพ้วนไป เนี่ย เขาก็จะต่ำกว่าแต่เขาโหดกว่า เอา บางทีมันก็จะฟุกนะ บางทีก็จะฟุกแบบนี้แหละ บางวันมันก็แบบคนเวลน้อยๆแต่แบบโคตรจะโหด หนุ่มๆในสต็อกนี่โหดมากเลยฮะ ไม่ชนะเลย น้ำตาจีไหล วันนี้ชนะช่วย รับอย่างฟินนะครับ บอกเลย มา ได้เวลาไปสุ่มเกลือกันแล้ว ดูซิว่าอัปเดตมารอบนี้เราจะมีหนุ่มๆมาเพิ่มหรือเปล่านะคะ ใบที่เรามีก็คือ สิบเก้า ใบนั่นเอง จัดเลยไหม จัดเลย อย่าได้ซี ปิ้ง ทาดา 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 อืม อืม มาอีกแล้ว การเก่านี่ออกบ่อยๆเนาะ อืม ออกบ่อยจริงด้วยแหละ แล้วก็ ไอ้นี่อีกหนึ่งใบใช่ไหม ก็เพชรอีก อ่า พันกว่าเพชรใช่ไหมเมื่อกี้ อืม มาบ่อยเหลือเกิน บ่อยจริงๆ ฮัลโหล เรียนนากาวินมาแล้ว เย้ เฮียมา วันนี้เฮียมา รักจังเลยอะค่ะ พวกคุณทุนหัวมาแล้วนะคะ เอาไปขิงเพื่อนก่อน เอาไปขิงเพื่อนก่อน เฮียกาวินมานี่ ฉันกลายเป็นคนปัญญาอ่อนไปเรียบร้อย อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ อันนี้ก็ สุ่ม เดี๋ยวนะ อยากซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันซื้อได้นี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึง นายใหญ่มาเพิ่มเหรอ เอ่อ เดี๋ยวนะ กิฟ อยู่ที่กิฟสถานีนี่ไง มันอยู่ตรงนี้ นี่ แค่นี้เราก็ได้สิบอันแล้ว นาฬิกาชาย เดี๋ยวอันนี้อหย่างวะ นี่ไง อันนี้ก็ครบพอดีเลย ว้าว เป็นทอง อุ้ย อุ้ย อหย่างอะ อนาคตที่เปลี่ยนไป อนาคตที่คุณเฝ้าหวัง เป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคุณแล้ว เฮ้ย สุ่มเหรอ อะไรคือเพิ่มพลังมากขึ้นวะ อหย่างนี้ อุ้ย อะไรอะ เฮ้ย ทำไมมันโหดจังอะ <laughs> ทำไม โหดจังอะ เอ๊ะ อะไร นานี้ คือ อหย่าง ข่อยก็บ่เข้าใจคือกัน เดี๋ยวขอเซฟไว้ก่อนนะคะ จังหวะนี้ต้องพึ่งแอปแปลภาษาแล้วนะคะ เดี๋ยวแปลก่อน อ๋อ มันไม่แปลให้ ประตูแห่งโชคชะตาได้เปิดออกอนาคตของพวกเขา ไป เอ้ย เลสวนคืออย่างวะ แปลถูกป่ะนี่ ตัวแทนสีดำ หงส์เหรอ มันแปลยังไงของมันวะเนี่ย สงสัยต้องไปพิมพ์แปลจริงๆจังๆแล้วมั้งใช้ภาพถ่ายไม่ได้ อืม อะไรเนี่ย สำเร็จสาม quest ในแนวตั้งแนวนอนเพื่อรับรางวัลทำ quest ทั้งหมดให้เสร็จแชร์รับเหรียญทองได้มากมาย โอ้ย เป็นไงล่ะพวกเธอ ดีเนอะ ดี ดีดี เดี๋ยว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  คือ รับแล้ว แล้ว อ๋อ มันให้แชร์เหรอ โอเค เดี๋ยวลองแชร์ อ๋อ เข้าใจแล้ว เมื่อกี้มันให้แชร์นะคะ แชร์อันนี้ไปหน้าเฟซหน้าไลน์หรือว่าหน้า ไอ จี ก็ได้นะ ก็จะได้รับเพชรเพิ่มอีก เจ็ดหมื่น จากที่เราได้รับจากตัวนี้ เออ แล้วมันก็จะไม่มีแจ้งเตือนให้เรา ก็ว่าอยู่ทำไมไอ้นั่นแล้วมันก็ยังแจ้งเตือน กำลังประจำวันจ้า เที่ยงพอดีเลยจ้า ดีงามจ้า จังหวะนี้ ยังคงแจ้งเตือนเพราะเรายังไอ้นั่นไม่เสร็จ เป็นไงล่ะ เออ แล้วก็ไปสุ่ม ต้นปรารถนาเหมือนเดิม จัดไป วันนี้ได้ เอส เอส อาร์ มาแค่หนึ่งใบ ก็คือรุ่นพี่กาวินนั่นเอง จังหวะนี้ ที่เหลือก็ซ้ำวนไปจ้า เอาจริงปะนี่ นี่ใหม่มา อันใหม่มา เฮียวิกเตอร์มาเลย แสงและเงานะคะ นี่ได้ครั้งละหนึ่งใบสองใบ <laughs> ดีใจจังเลย <laughs> ดูนะ ดูนะ ในนี้มีตั้งเยอะไม่ยอมออกมาเลยจ้า โคตรเล่นตัวบอกเลย คือแบบเล่นตัวจัดๆอะค่ะ ดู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  คิโลคิโลออกมาเยอะเหมือนกันแล้วนะ คิโลนี่ได้แบบ อืม เยอะแล้วอะ เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่อันเองอะคิโลอะ ส่วนกาวิน โอ้โห เหลืออื้อเลยเฮีย เหลืออื้อเลยรุ่นพี่ตู ไม่นะ จบแล้ว ก็ลูเซียน ลูเซียนนี่ไม่ต้องถามถึงแม่งแลๆนี่ไม่ยอมออกมาเลยจ้า อย่าว่าเด้อ เพิ่นกระเล่นโตเด้อ อ่า เฮีย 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 เฮียวิกเตอร์ก็ไม่ต่างกันนี่หว่า เฮ้ย แต่ลูเซียนเพิ่งมาดูอ่ะ พี่เกไม่ออกมาเลยนี่ ตั้งแต่แบบได้มาฟรีคือพี่เกไม่ออกมาเลย คืออีหยังวะ เดี๋ยวจะสะสมไอ้นี่ไปแลก อุ้ยได้ได้ได้สาม อุ้ย เราจะแลกอะไรดีอะ อยากจัดเฮีย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ซากุระรุ่งโรยเบาๆนะคะ เฮียอยู่นี่ ใครดีล่ะ เรายังไม่มีของวิกเตอร์เลยอะ แต่ใจก็ไปอยู่กับ อืม หลายใจเหลือเกินกู โอ้ยหนอ มา เรามาดูการ์ดเรากันเถอะ นี่ เพิ่งได้มาเลย สดๆร้อนๆ อัพไป เปย์ให้หมดใจ จังหวะนี้ แล้วก็ไปหานี้มา ถึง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  แล้วก็กระเป๋าใช่ไหม กระเป๋าสองใบ เรียบร้อย เราก็จะสามารถอัพพี่แกได้นะคะ รุ่นพี่ของเราก็จะขึ้นมาหน่อยนึง แล้วเราก็จะมาเก็บหัวใจไว้อ่านไอ้นั่นต่อนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เราก็จะไป ไปใส่ต่อวะ อืม ไปไหนดีล่ะ ลืม เอา จังสีก็ได้ติ อ๋อ อันนี้เรายังไม่ได้ทำเลยนี่หว่า ด่านผู้กล้า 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 ด่านผู้กล้าถ้าเราจะทำเราต้องมาดูเป้าหมายเราก่อน เป้าหมายของเราคือจะอัพตัวคิโลต่อนะคะ ก็คืออันนี้ เป็นกล้องของคิโล แล้วก็ เป็นตะกร้าใช่ไหม มันอยู่ไกลมากอะเราเพิ่งเดินทางมาถึงเอง น่าจะมีอันต่อไปด้วยแหละ แต่ว่า เอามันก็หมดพอดีนี่หว่า <laughs> จบละ ก็จะอัพไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ตัง อุ้ย เหรียญเยอะๆอยู่ อยู่เยอะๆๆๆๆอยู่เด้อ นี่ เดี๋ยวจะอัพ เดี๋ยวจะอัพรุ่นพี่ อัปเกรดได้แล้วนี่หว่า พัฒนาได้แล้วนี่ จัดไหม เพราะว่าของกิโลไออัพไอเนี่ย ก็ยังอีกนานนะ พัฒนาเฮียก่อนดีกว่า เอาบ่ได้เวลต้องสามสิบลืม ข่อยลืมแหม อัพไม่ได้ ลืม เพราะต้องเวลสามสิบก่อน อุ้ย โอเคนะคะ ก็เอามาใหม่ก็ประมาณนี้แหละ ทุกคนก็เล่นบทหลักให้ อ่า อิ่มหนำสำราญนะคะ เพราะว่ามายันบทที่สิบสี่แล้วนะ เออ จัดไปยาวๆเลยจ้า ยั่วๆ อุ้ยกาวิน โอ้โห แชทมาอื้อเลย เดี๋ยวไปคุยกับหนุ่มๆก่อนไปละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตมาใหม่หรือว่าเราค่อยมาเจอกันตอนเขามาอัปเดตแล้วกันเนาะ หรือไม่ก็จะสุ่มอะไรเงี้ย อืม โอเค บ๊ายบาย ไปแล้ว